คิ้วเปรียบได้กับกรอบของหน้าตา การมีคิ้วที่สมบูรณ์แบบจะช่วยผู้หญิงเนี่ยสวยขึ้น การจัดแต่งคิ้วสามารถเพิ่มจุดเด่นให้กับใบหน้า รวมถึงสามารถเปลี่ยนรูปหน้าได้ เพราะการแต่งแต้มสีสันบนใบหน้าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกวัน จึงทำให้การมีรูปหน้าที่ดูดีนั้น ช่วยให้การแต่งแต้มสีสันเนี่ยง่ายขึ้น ดูสวยขึ้น ซึ่งกุญแจสำคัญของการมีรูปหน้าที่ดีก็คือ การมีคิ้วได้รูปสวยนี่เองค่ะ สวัสดีค่ะพิมเชื่อว่าสาวๆทุกท่านที่รักการแต่งหน้าแล้วก็ชอบที่จะดูแลตัวเองให้ดูดีตลอดเวลาเนี่ยนะคะ อาจจะเคยได้ยินชื่อของ Anastasia Beverly Hills กันมาบ้างแล้ว แต่อาจจะยังไม่ทราบถึงความเป็นมาแล้วก็แนวคิดของเขานะคะ โดยที่ร้าน Anastasia Beverly Hills เนี่ยนะคะ เป็นที่รู้จักกันดีแพร่หลายทั่วโลกในด้านการออกแบบทรงรูปคิ้วนะคะ เขาบอกว่าเกิดจากเทคนิคนะคะ ที่ผ่านการคิดค้นแล้วก็พัฒนาจากหลายๆศาสตร์มารวมกันนะคะ ผสมผสานกับประสบการณ์การจัดแต่งคิ้วให้กับลูกค้าจำนวนมากนะคะของคุณอนาสตาเซียซอเรซึ่งได้รับการขนานนามเลยนะคะว่าเป็นราชินีแห่งการจัดแต่งคิ้วนะคะหรือว่า Queen of Arches สร้างสรรค์วิธีการออกแบบรูปคิ้วนะคะที่เรียกกันว่า Golden Ratio ที่โด่งดังมากตอนนี้นะคะโดยการวิเคราะห์นะคะโครงกระดูกรูปหน้านะคะตลอดจนองค์ประกอบต่างๆของใบหน้าเนี่ยเพื่อที่จะดึงเอาความงามเฉพาะบุคคลออกมานะคะด้วยการออกแบบรูปคิ้วแล้วก็โครงคิ้วเนี่ยนะคะที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้ได้รูปนะคะเรียกว่าออกมาแบบ perfect arch หรือที่เรียกว่าความโค้งที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะให้รูปโค้งคิ้วเนี่ยดูสวยนะคะมีความเป็นสามมิติรับกับใบหน้าของแต่ละบุคคลนะคะทำให้ดูโดดเด่นในทุกมุมมอง สร้างให้บุคลิกของเราเนี่ยกลับมาดูสดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะรู้สึกว่ามั่นใจมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ได้รับการตกแต่งทรงคิ้วจาก Anastasia Beverly Hills ค่ะ Anastasia Beverly Hills ในประเทศไทยขณะนี้เนี่ยนะคะมีให้บริการด้วยกันทั้งหมด 4 สาขานะคะคือที่ Central World Central ลาดพร้าว Central Embassy แล้วก็เมกะบางนานะคะสำหรับทรีทเมนต์ที่โด่งดังมากที่สุดของเขานะคะก็จะต้องเป็นตัว Eyebrow Treatment นะคะที่จะเป็นการให้บริการออกแบบนะคะแล้วก็จัดแต่งทรงคิ้วอย่างพรีเมียมเลยนะคะแล้วยังช่วยดูแลผิวรอบคิ้วอีกต่างหากนะคะด้วยการใช้มาสก์สาหร่ายจากญี่ปุ่นเป็นการช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นกระชับรูขุมขนแล้วก็ลดอาการระคายเคืองหลังจากการแว็กซ์แล้วค่ะ นอกเหนือจากการทำ eyebrow treatment แล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีการแว็กซ์ในจุดอื่นๆอีกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่หน้าผากนะคะเหนือริมฝีปากแล้วก็รอบคางนะคะเพื่อเป็นการกำจัดไรขนส่วนเกินออกทำให้คุณสามารถแต่งหน้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีการดูแลผิวตรงช่วงจมูกแล้วก็ริมฝีปากอีกด้วยค่ะ แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าแม้จะไปแว็กซ์คิ้วที่ร้านมาแล้วเนี่ยในทุกๆวันเราก็ยังต้องมีการจัดแต่งและเขียนคิ้วเองอยู่ดีนะคะ ดังนั้นวันนี้พิมจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ Anastasia Lasting Brow Liner นะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะที่มีด้วยกันทั้งหมด 2 สีตรงนี้นะคะ ราคาแท่งละ 1,100 บาทนะคะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยเป็นดินสอเขียนคิ้วเนื้อครีมนะคะ นุ่มลื่น และที่สำคัญกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ติดทนนานตลอดวันแม้ว่าคุณจะไปออกกำลังกายว่ายน้ำไปงาน outdoor นะคะ หรือว่าจะโดนฝนก็ตามนะคะ เขามั่นใจว่าตัวนี้เนี่ยคิ้วของคุณไม่ลบเลือนแน่นอนนะคะ แล้วยังออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับคุณที่มีขนคิ้วบางนะคะ หรือว่าทรงคิ้วเนี่ยไม่ได้รูป แล้วก็คนที่มีแผลเป็นบริเวณคิ้วด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันนุ่มลื่นมากๆนะคะทำให้สามารถลงไปเติมในช่องว่างเนี่ยได้อย่างง่ายดายแล้วก็แนบเนียนได้เลยนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยน refill ได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็มี spoolie ในตัวนะคะทำให้ช่วยเกลี่ยเจ้าเนื้อครีมของดินสอเนี่ยนะคะ ให้ดูเนียนกลมกลืนนะคะ เป็นธรรมชาติไปกับคิ้วของเราค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวที่2นะคะต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่ารอมานานนะคะ ในวันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ กับตัวนี้ค่ะ Anastasia Highlighting Duo Pencil นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะคะ ราคาแท่งละ 1,000 บาทนะคะ โดยที่หน้าต่างเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นดินสอที่มี 2 ด้านนะคะ ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นเนื้อ matte อีกด้านหนึ่งเป็นเนื้อ shimmer นะคะ พกพาสะดวกแล้วก็เนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะ หลังจากที่พิมได้ลองใช้ไปแล้วนะคะสำหรับด้านที่เป็นเนื้อ matte เนี่ยนะคะเขาบอกว่าสามารถใช้เป็นไฮไลท์นะคะ ที่เรียวคิ้วให้ดูโดดเด่นมีมิตินะคะ หรือจะใช้เป็นรองพื้นนะคะ แรเงาบนเปลือกตานะคะ เพื่อให้ดวงตาเราเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ด้วยสีเนื้อด้านเนี่ยนะคะ จะทำให้แลดูนุ่มนวลนะคะ หรือว่าสามารถใช้วาดเป็นกรอบรอบคิ้วเลยก็ได้นะคะ เพื่อบล็อกเหงื่อนะคะ แล้วก็ความมันนะคะทำให้คิ้วเนี่ยดูสวยคงตัวตลอดทั้งวันค่ะสำหรับด้านที่เป็น shimmer เนี่ยนะคะ จะให้ประกายแวววาวนะคะ ใช้เป็นไฮไลท์ด้านล่างคิ้วเนี่ยนะคะ เพื่อทำให้เปลือกตาเนี่ยนะคะ ดูโดดเด่นเป็นประกายมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าจะใช้เขียนลงบนแก้มนะคะ หรือริมฝีปากก็ได้เช่นกันค่ะ จะได้สีสันที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ติดทนนานค่ะ อุปกรณ์ที่จะนำมาใช้คู่กันกับ Highlighting Duo Pencil ก็คือ Concealer Brush ของ Anastasia นี่เองนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าถูกออกแบบขนแปรงมาเป็นพิเศษนะคะ ให้มีความแบนนะคะ แล้วก็ยาวที่สำคัญนะคะ firm มากๆนะคะ คือเรียกว่าไม่ว่าจะเกลี่ยไปทางไหนเนี่ยเด้งปุ๊บกลับมาอยู่ที่เดิมทันทีเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้สามารถเกลี่ยทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer เนี่ยเรียบเนียนไปกับผิวของเรานะคะ โดยที่แปรงตัวนี้มีราคาขายอยู่ที่ 900 บาทค่ะ เรามาดูหน้าตาผลิตภัณฑ์กันใกล้ๆนะคะสำหรับ Lasting Brow Liner เนี่ยนะคะ มาในรูปแบบของ Automatic Pencil แบบนี้นะคะ เวลาที่จะใช้เนี่ยนะคะ บิดเกลียวนะคะของฝาออกนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่เป็นแบบคลิกนะคะ จะเป็นวิธีการหมุนเกลียวออกนะคะ แล้วก็ บิดขึ้นมาได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็น Automatic Pencil นะคะ สะดวกต่อการใช้งานสำหรับอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็น spoolie ก็ใช้วิธีการหมุนเกลียวออกเช่นกันนะคะ เวลาคุณเก็บเจ้าดินสอตัวนี้ใส่ไว้ในกระเป๋าเนี่ยนะคะ ก็มั่นใจได้ว่าฝาจะไม่หลุดหายไปนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่า spoolie ของเขานุ่มจริงๆค่ะ เวลาที่คุณเกลี่ยลงบนผิวเนี่ยนะคะ จะไม่รู้สึกระคายเคืองเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะคะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์1นะคะอันนี้จะเป็นสีเบอร์ 2 โดยที่สีเบอร์1เนี่ยคือสี light brown นะคะ สีเบอร์ 2 คือสี charcoal brown นะคะ ไม่ต้องกังวลใจดูอย่างนี้อาจจะมองไม่ค่อยออกนะคะ พิมพ์ได้สวอชไว้ให้คุณดูแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะซูมกันเข้ามาดูใกล้ๆด้วยนะคะ นี่ สีเบอร์1นะคะกับสีเบอร์2นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าสีเบอร์1 light brown เนี่ยนะคะ จะดูแบบอมน้ำตาลมากกว่าหน่อยนะคะ มีความติดเหลืองนิดๆนะคะ แล้วแต่ความชอบของคุณ ส่วนตัว charcoal brown เบอร์2เนี่ยนะคะ จะอมเทามากขึ้นนะคะ เพราะนั้นใครที่ชอบโทนสีแบบไหนนะคะ หรือว่าเข้ากันกับสีผมของเรานะคะ ก็สามารถเลือกให้เข้ากันนะคะ ตรงกันกับความต้องการของคุณได้เลยค่ะ มาถึงตัวที่ 2 นะคะกับ Highlighting Duo Pencil นะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่ได้เห็นกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คือจะเป็นดินสอที่มี 2 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านหนึ่งเป็นแบบเนื้อ matte อีกด้านหนึ่งเป็นแบบเนื้อ shimmer นะคะ โดยที่เขามีด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะคะ โดยที่แท่งแรกนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นเนื้อ matte นะคะ เป็นสีที่ชื่อว่า Camille Matte ส่วนด้านล่างเนี่ยนะคะจะเป็นสี Sand Shimmer ส่วนแท่งที่2เนี่ยนะคะ จะเป็นสี matte ด้านบนนะคะ ชื่อว่าสี Shell Matte ส่วนด้านล่างจะเป็นสีที่ชื่อว่า Lace Shimmer ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลใจนะคะ ดูบนแท่งอย่างนี้ขนาดพิมพ์ดูเองยังค่อนข้างยากเลยนะคะ แยกสีไม่ค่อยออก พิมพ์ก็เลยสวอชไว้ให้คุณดูเช่นกันค่ะ อันนี้นะคะ เข้ามาดูใกล้ๆนะคะ นี่ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นสี Camille Matte แล้วก็ Sand Shimmer นะคะ จะออกแบบนูดอมชมพูนิดๆนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นสี Shell Matte แล้วก็ Lace Shimmer นะคะ ซึ่งจะเป็นสีที่แบบออกเหลืองๆติดทองๆนิดๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณนะคะ อันนี้คือแท่งที่ 1 ที่ให้คุณดูนะคะ แล้วก็จะเป็นแท่งที่ 2 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสามารถเลือกตามที่ชอบได้เลย หรือว่าจะแบบมีทั้ง 2 คู่สีเก็บเอาไว้ใช้นะคะ เพื่อจะเลือกใช้ในแต่ละวันได้ค่ะ เนื่องจากทางแบรนด์เขาเคลมเลยนะคะว่าดินสอเขียนคิ้วของเขารุ่นนี้เนี่ยนะคะกันเหงื่อกันน้ำนะคะจะว่ายน้ำก็ยังไม่หลุดเลยดังนั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบกันค่ะพิมจะใช้ฟอกกี้นะคะลองทดสอบที่หลังมือกันก่อนนะคะตรงนี้ เปียกเลยนะคะนี่ ก็จะเห็นได้ว่าไม่ไหลนะคะไม่ไหลไปไหนนะคะลองใช้ทิชชู่ซับดูนะคะว่าจะหลุดติดขึ้นมาไหม นี่นะคะนี่เป็นทิชชู่ คือไม่มีหลุดติดขึ้นมาเลยนะคะจากนั้นเรามา test ที่คิ้วกันค่ะ เปียกมาก <laughs> ลองนะคะ นี่นะคะ คิ้วบนหน้านี่คือแบบยังอยู่ดีอยู่มากเลยนะคะพิมจะลองแบบขยับซ้ายขวานิดนึงนะคะ ก็ยังไม่ค่อยจะออกมาเลยนะคะนี่ไม่ได้ใช้แบบพวก brow gel หรืออะไรในการช่วยเซตด้วยนะคะใช้เพียงแค่ดินสอเขียนอย่างเดียวแล้วเกลี่ยด้วย spoolie ที่อยู่ตรงปลายอีกด้านหนึ่งของเขานะคะถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับสาวๆที่แบบเป็นสาว outdoor ชอบออกไปข้างนอกชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งชอบออกกำลังกายนะคะไม่กลัวเหงื่อไม่กลัวน้ำกันอีกต่อไปนะคะกับดินสอเขียนคิ้วรุ่นนี้ค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ